สวัสดีครับ วันนี้ผมอาจารย์วิทย์วิศวัตสกุลศักดิ์นิมิตจะมาเล่าเกี่ยวกับโครงสร้างอะตอมหรือ Atomic Structure เรื่องราวมันเกิดขึ้น สี่ร้อย ปีก่อนคริสตกาล สมัยก่อนนักปราชญ์ชาวกรีกเชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ล้วนเกิดจากธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟมารวมตัวกัน มีเพียงชายคนนี้ครับเดโมเคตุสครับ เชื่อว่าทุกสิ่งทุกอย่างเกิดจากสิ่งเล็กๆมารวมตัวกันหรือเรียกว่า Atomos
แนวคิดเรื่องอะตอมครับไม่ได้เป็นที่ยอมรับมากนัก แต่ก็เป็นรากฐานสำคัญของการเล่นแร่แปรธาตุครับจนกระทั่ง
จอห์น ดอลตันครับได้มาตั้งสมมติฐานเกี่ยวกับอะตอมครับว่าอะตอมมีลักษณะเป็นทรงกลมครับแบ่งแยกไม่ได้อีกนะครับหลังจากนั้นครับก็มีหลอดรังสีแคโทดเกิดขึ้น ซึ่งมันก็อยู่ในโทรทัศน์ สมัยเก่าๆนะบ้านคุณพ่อคุณแม่บางคนอาจจะเคยได้เห็นอยู่นะครับใช้ความต่างศักย์ สิบห้า กิโลโวลต์หรือมากกว่าครับเพื่อ แยกครับอนุภาคมูลฐานของอะตอมออกมาครับซึ่งเขาก็พบว่าเฮ้ยมันเจออิเล็กตรอนครับและภายหลังก็เจอโปรตอนด้วยก็เลยบอกว่าเอ้ยรูปร่างต้องเป็นเหมือน plum pudding model คือมีประจุบวกและประจุลบอยู่รวมกันนะครับต่อมาครับรัตเทอร์ฟอร์ดครับก็ได้ทดลองครับเอารังสีอัลฟาครับยิงเข้าไปในแผ่นทองคำเปลวครับ สิ่งที่เขาพบก็คือรังสีส่วนใหญ่จะทะลุผ่านเป็นเส้นตรงมีรังสีส่วนน้อยเลี้ยวเบนออกไปได้และรังสีส่วนน้อยมากๆครับสะท้อนกลับมาได้เขาก็เลยมองว่าเฮ้ยแสดงว่าประจุบวกต้องรวมกันเป็นนิวเคลียสครับทำให้รังสีมันเกิดการเลี้ยวเบนนะครับเขาเลยสร้างแบบจำลองอะตอมขึ้นมาเป็นรูปนี้ครับก็คือมีโปรตอนอัดแน่นอยู่ตรงกลางแล้วมีอิเล็กตรอนโคจรเป็นวงกลมอยู่รอบๆนะครับ อย่างไรก็ตามครับทฤษฎีต่างๆที่เล่ามาเมื่อกี้สามอันเนี่ยใช้ classical physics ครับหรือเราเรียกกันอีกแบบว่าเป็นฟิสิกส์ของยุคนิวตันครับ Newtonian physics ครับอธิบายการเคลื่อนที่ของวัตถุแล้วก็การที่เคลื่อนที่ของดวงดาวได้ครับแต่พอมาดูปัญหานี้ครับอิเล็กตรอนที่ประจุเมื่อเคลื่อนที่เป็นวงกลมครับมันจะต้องมีการคายพลังงานออกมาในรูปของแม่เหล็กครับโอ้โห เพราะฉะนั้นพลังงานถูกคายออกมาเรื่อยๆอิเล็กตรอนพลังงานลดลงมันควรจะถูกยุบรวมกลายเป็นอะตอม plum pudding model ของทอมสันครับ <laughs> อันนี้ก็เลยเป็นปัญหาครับที่ classical physics ไม่สามารถแก้ปัญหานี้ได้ครับ ต่อมาครับก็เข้าสู่ยุคของ quantum physics ครับ ซึ่งปัญหาที่แก้ไม่ได้ในยุคของ classical physics ก็อย่างเช่นครับ black body radiation ครับ และก็ photoelectric effect ครับ มาดูปัญหาแรกครับ black body radiation วัตถุครับเมื่อถูกให้ความร้อน มันจะมีการเปล่ง พลังงานคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าออกมาได้ ยกตัวอย่างเราเอาเหล็กไปเผาไฟเหล็กมันก็จะแดงแล้วก็เปล่งแสงออกมาได้เห็นไหมนะครับ ซึ่ง ถ้าเราใช้ classical physics ครับ พลอตกราฟดูระหว่าง intensity และ wavelength เนี่ย มันจะเห็นว่ากราฟจะไปสู่สุดที่เป็นอนันต์ครับ ซึ่งไม่เป็นตรงกับความเป็นจริง ถูกไหมนะครับ อีกอันนึงคือ photoelectric effect ครับ โลหะเมื่อถูกแสงกระทบเนี่ย มันจะมีการปล่อยอิเล็กตรอนออกมาได้ครับ ซึ่งปริมาณไฟฟ้าหรืออิเล็กตรอนที่ปล่อยดันไม่ขึ้นกับความเข้มครับ ซึ่งมันขัดกับหลักของ classical physics อีกเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งปัญหานี้ถูกแก้โดยชายคนนี้ครับ Max Planck นะครับ เมื่อก่อนอ่าน Planck มาร์คพลังค์ครับบอกว่าเอ้ยถ้าแก้ปัญหานี้ได้เราต้องจินตนาการว่าวัตถุดูดกลืนพลังงานที่เหมาะสมแค่ค่าใดค่าหนึ่งไม่ดูดกลืนทั้งหมดครับเพื่อทำให้เกิดการสั่นของอนุภาคเล็กๆที่อยู่ในวัตถุนั้นซึ่งภายหลังเราก็จะรู้ว่ามันคือพวกอิเล็กตรอนโปรตอนนั่นเองนะครับ ซึ่งเขาให้สมการออกมาคือ E เท่ากับ h nu ครับ E คือพลังงานนะครับ h คือค่าคงที่ของพลังค์นะครับมีค่าเท่ากับ หกจุดหกสาม คูณ สิบ ยกกำลังลบสามสิบสี่นะครับส่วน nu คือค่าความถี่นะครับเมื่อดูตัวแปรต่างๆจะเห็นว่าค่าคงที่ของพลังค์หน่วยต้องเป็นจูลเซกนะครับและพลังงานหน่วยออกมาเป็นจูล นอกจากนี้ความถี่ก็ยังแปรผัน เท่ากับ C ส่วนแลมดาด้วยนะเรื่องคลื่นเบื้องต้นนะครับคลื่นแสงเบื้องต้น ทำให้ครับเราสามารถคำนวณพลังงานของรังสีหรือคลื่นแสงได้ครับอย่างเช่นสีรุ้งเนี่ยม่วงครามน้ำเงินเขียวเหลืองแสดแดงนะครับความยาวคลื่นน้อยพลังงานก็จะมากหรือพูดอย่างคือความถี่มากพลังงานของแสงก็จะมากด้วยนะครับอย่างเงี้ยที่ผมเขียนคือเอ่อสีแดงความยาวคลื่นมากใช่ไหมครับพลังงานต่ำนะครับสีม่วงความยาวคลื่นน้อยความถี่มากพลังงานสูงนะครับนอกจากสีแดงสีม่วงที่เรามองเห็นก็ยังมีพวก เอ็กซเรย์ ยู วี ไอ อาร์ แล้วก็เรื่อง Radio Frequency ด้วย มาดูตัวอย่างกันบ้างมาดูตัวอย่างแสงสีแดงมีค่าความยาวคลื่นแลมดาเท่ากับเจ็ดร้อยนาโนเมตรจะมีพลังงานเท่าไหร่ต้องคำนวณจากสมการของแพลงค์นะครับ E เท่ากับ S nu ครับเท่ากับ เอส ซี ส่วนแลมดาแทนค่าเข้าไป S ก็คือ หกจุดหกสาม คูณ สิบกำลังสามสี่นะครับคูณด้วยความเร็วแสง สามคูณสิบกำลังแปด เมตรต่อเซกครับและหารด้วยความยาวคลื่นเจ็ดร้อยนาโนเมตรทำให้เป็นเมตรนะครับก็เป็นเจ็ดร้อยคูณสิบกำลังลบเก้านาโนคือสิบกำลังลบเก้านะครับตอบ สองจุดแปดสี่ คูณสิบกำลังลบสิบเก้าหน่วยออกมาเป็นจูลนะครับบางทีคุณอาจจะเจอการแปลงหน่วยให้มันเป็นอิเล็กตรอนโวลต์ก็ได้หนึ่งอิเล็กตรอนโวลต์เท่ากับ หนึ่งจุดหกศูนย์สอง คูณสิบยกกำลังลบสิบเก้า จูลนะครับงั้นเอาไปหารซะก็จะได้เป็น หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ด อิเล็กตรอนโวลต์นั่นเองนะครับอีกข้อหนึ่งแสงสีม่วงมีแลมดาเท่ากับสี่ร้อยนาโนเมตรครับจะมีพลังงานและความถี่เป็นเท่าใดอ่าถามสองอย่างเลย มาดูกันพลังงานคิดเหมือนเดิม E เท่ากับ S nu เท่ากับ เอส ซี ส่วนแลมดาเท่ากับ หกจุดหกสาม คูณสิบกำลังลบสามสี่ คูณสามคูณสิบกำลังแปด สามคูณสิบกำลังแปดคือ C นะความเร็วแสงนะครับคูณหารด้วยความยาวคลื่นนะครับทำเป็นนาโนเมตรนะครับคูณสิบกำลังลบเก้าเข้าไป ได้ สี่จุดเก้าเจ็ด คูณสิบกำลังลบสิบเก้า จูลนะครับตอบ สามจุดหนึ่งศูนย์ อิเล็กตรอนโวลต์อีกอันนึงความถี่ก็ nu เท่ากับ c ส่วนแลมดาครับก็แทนเข้าไปสามคูณสิบกำลังแปดหารด้วยแลมดาตอบ ศูนย์จุดเจ็ดห้า คูณสิบกำลังสิบห้า เลขไม่สวยเลยปัดเป็น เจ็ดจุดห้า คูณสิบกำลังสิบสี่ นะครับต่อเซก ซึ่งหน่วยต่อเซกก็คือเฮิร์ตซ์นั่นเองครับหนึ่งรอบต่อวินาทีหนึ่งส่วน s นะครับ มาดูกันต่อครับจากสมการ E เท่ากับ h nu วันนี้นะครับ ก็เลยไปแก้ไขเรื่อง black body radiation ครับทำให้กราฟมันกลับมาโค้งเป็นรูปแบบความเป็นจริงได้แล้วนะครับ ด้วยทฤษฎีควอนตัม
อีกงานหนึ่งที่เกี่ยวกับ Photoelectric Effect ครับ ไอน์สไตน์ได้เอาสมการ E เท่ากับ h nu ไปใช้อธิบายครับ โดยเมื่อแผ่นโลหะได้รับแสงที่มีความถี่ที่เหมาะสมครับ มันก็จะเกิดการหลุดของอิเล็กตรอนได้ โดยที่แสงส่วนที่เกินเนี่ยก็จะกลายเป็นพลังงานจลน์ของอิเล็กตรอนนั้นไป แล้วก็ได้รางวัล Nobel Prize จากผลงานนี้ เรื่องราวต่างๆมันร้อยเรียงครับ นับจาก Black Body Radiation ต้องใช้ทฤษฎีควอนตัมอธิบาย แล้วก็ไปอธิบายเรื่อง Photoelectric Effect ที่จะเห็นการหลุดของอิเล็กตรอนได้นำมาสู่เรื่องของ Hydrogen Spectrum ครับ เรื่อง Spectrum นี่ก็คือการดูดกลืนพลังงานแสงครับ ของวัตถุของธาตุนะครับ จะเห็นว่าอิเล็กตรอนเนี่ยที่อยู่วงโคจรวงโคจรหนึ่งสามารถที่จะดูดกลืนพลังงานครับ E เท่ากับ h nu แล้วก็กระตุ้นตัวเองไปสู่วงโคจรถัดไปได้ และในขณะเดียวกันก็สามารถที่จะคายพลังงานที่เท่ากันเพื่อลงมาสู่วงโคจรเดิมได้ครับ แต่ไฮโดรเจนเนี่ยมันมีแค่อิเล็กตรอนตัวเดียว แต่มันดันให้สเปกตรัมถึงสี่สเปกตรัมที่ตามองเห็นครับ จากแบบจำลองอะตอมของรัตเทอร์ฟอร์ดที่เราพบว่าโปรตอนไปอัดรวมกันเป็นนิวเคลียสตรงกลาง แต่เรายังไม่รู้อะไรเกี่ยวกับอิเล็กตรอนเลยครับว่ามันอยู่กันยังไง รู้อย่างเดียวว่าโคจรอยู่รอบๆของนิวเคลียส ก็ทำให้นิวบอร์ครับก็มาเสนอโครงสร้างอะตอมขึ้นมาว่าเอ้ยมันไม่ได้มีแค่วงโคจรเดียว มันน่าจะมีหลายวงโคจรให้อิเล็กตรอนหนึ่งตัวเนี่ยสามารถกระโดดขึ้นไปทำให้เกิดการดูดกลืนสเปกตรัมที่หลากหลายนะครับยกตัวอย่างอิเล็กตรอนที่อยู่ชั้นในสุดครับ เมื่อกระโดดข้ามไปที่วงโคจรที่แตกต่างกันครับ จะเห็นว่าช่องว่างที่มันโดดไปเนี่ยจะส่อถึงพลังงานด้วยนะ ที่มันต้องดูดกลืน ถ้าเกิดช่องว่างมันน้อยหรือ energy gap มันน้อยเนี่ยก็ดูดกลืนพลังงานที่น้อยก็โดดได้นะครับ หรือถ้าเกิดช่องว่างมันมากครับ ก็แสดงว่า energy gap มันมาก ต้องดูดกลืนพลังงานที่สูงๆนะครับ ซึ่งบอร์เนี่ยคำนวณพลังงานของแต่ละระดับวงโคจรได้ด้วยครับ คือ อี เอ็น ก็จะมีค่าเท่ากับลบ สิบสามจุดหก นะครับ คูณด้วย หนึ่งส่วน n กำลังสอง อิเล็กตรอนโวลต์และคำนวณรัศมีของการโคจรได้ด้วยครับ มีค่าเท่ากับ r เท่ากับ n กำลังสอง เอ ศูนย์ เมื่อ เอ ศูนย์ เท่ากับ ศูนย์จุดห้าสองเก้า อังสตรอมนะครับ หรือ สิบกำลังลบสิบ เมตร นอกจากนี้เรายังคำนวณความแตกต่างของระดับพลังงานที่อิเล็กตรอนต้องดูดกลืนเพื่อให้เกิดการกระตุ้นขึ้นไปครับ หรือที่เราเรียกว่า energy gap นะครับ โดยคำนวณจาก delta E เท่ากับ อี สอง ลบ อี หนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นคู่ของวงโคจรไหน คุณก็สามารถคำนวณ energy gap หรือความต่างของพลังงานที่อิเล็กตรอนต้องดูดกลืนได้นะครับนอกจากนี้ยังอาจคำนวณเรื่องความถี่ของแสงที่กระตุ้นด้วยสมการของริสเบิร์กครับ ซึ่งค่า Rydberg constant มีค่าเท่ากับ หนึ่งจุดศูนย์เก้าหกเจ็ดแปด คูณสิบกำลังเจ็ด ต่อเมตรนะครับ สมการหน้าตาแบบนี้ก็จะเห็นว่าเหมือนเอา หนึ่งส่วน n กำลังสองมาลบกันนั่นเอง เมื่อเอาความถี่ที่ได้ครับไปแทนค่าในสมการของแพลงก์ก็จะกลายเป็น delta E เท่ากับ สองจุดหนึ่งแปด คูณสิบกำลังลบสิบแปด แล้วคูณด้วย หนึ่งส่วน ni ลบ หนึ่งส่วน nf กำลังสอง เรามาดูตัวอย่างครับ การคำนวณพลังงานที่ใช้ในการกระตุ้นให้อิเล็กตรอนเปลี่ยนระดับพลังงานจาก n เท่ากับหนึ่งไป n เท่ากับสองครับ ลองใช้สมการของบอร์ดูก่อนดีกว่านะครับ สมการของบอร์ก็บอกว่า en เท่ากับลบอ่าลบหายลบ สิบสามจุดหก นะครับหนึ่งส่วน n กำลังสองนะครับ e หนึ่งก็คือลบ สิบสามจุดหก แล้วก็คูณด้วยหนึ่งส่วนหนึ่งกำลังสองเป็น สิบสามจุดหก อิเล็กตรอนโวลต์ ระดับพลังงานที่สองก็ต้องมีพลังงานเอ่อ สิบสามจุดหก ส่วนสองกำลังสองนะครับ ส่วนสี่เท่ากับลบ สามจุดสี่ อิเล็กตรอนโวลต์ เอามาลบกันเป็นผลต่างเห็นไหม ลบกันครับ ก็ได้เป็น สิบจุดสอง อิเล็กตรอนโวลต์ เมื่อคูณเอาให้มันเป็นจูลก็คูณกับ หนึ่งจุดหกศูนย์สอง คูณสิบกำลังลบสิบเก้า ครับ ก็กลายเป็น หนึ่งจุดหกสาม คูณสิบกำลังลบสิบแปด จูล อ่า นี้ใช้สมการของบอร์ ถ้าเกิดใช้สมการของริดเบิร์กครับ ก็คือ เดลต้า E เท่ากับ สองจุดหนึ่งแปด คูณสิบกำลังลบสิบแปด ครับ แล้วก็แทนค่าเข้าไปครับ หนึ่งส่วนหนึ่งกำลังสองครับ หารด้วย ลบด้วย หนึ่งส่วนสองกำลังสองครับ แทนค่า อันนี้เขียนว่าแทนค่าเป็นบวก แต่ความจริง แทนแล้วเครื่องหมายมีผลนะ ถ้าเกิดคิดออกมาแล้วเครื่องหมายเป็นบวกครับ ก็แสดงว่าเป็นการดูดพลังงาน แต่ถ้าเป็นลบก็แสดงว่าเป็นการคายพลังงานออกมานะครับ การคายพลังงานก็จาก n ที่มากมา n ที่น้อยเนาะ ก็คำตอบจะเห็นว่ามันเท่ากันเนาะ สองสมการครับ
แต่อย่างไรก็ตามครับ แบบจำลองอะตอมของบอร์เนี่ยก็ยังมี ข้อผิดพลาดบางส่วนอยู่ครับ ที่ไม่สามารถตอบคำถามเดิมๆได้ครับ อย่างเช่นทำไมมันถึงโคจรแบบนี้ อิเล็กตรอนโคจรเป็นวงกลมทำไมมันไม่คายพลังงาน แล้วก็กลับไปรวมกับนิวเคลียส หรือแบบจำลองอะตอมของบอร์ครับ อธิบายได้แค่อะตอมที่มีหนึ่งอิเล็กตรอนเท่านั้น อย่างเช่นฮีเลียม บวกหรือลิเธียมสองบวกเป็นต้นนะครับนำไปสู่ครับ เรื่องของ Modern Quantum Physics ครับ ควอนตัมแผนเดิมใช้ไม่ได้ละ Classical Quantum Mechanics ใช้ไม่ได้ ต้องใช้ Modern Quantum ครับ และคนแรกที่เข้ามาเล่นเรื่องนี้ก็คือหลุยส์เดอเบรยอ่าเมื่อก่อนผมอ่านเดอบอยนะครับ ความจริงชื่ออ่านเป็นเดอเบรยเป็นคนฝรั่งเศสนะครับ ก็เอาแนวคิดของโรเบิร์ตไอน์สไตน์ครับ <laughs> โรเบิร์ตไอน์สไตน์ตรงไหน อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ครับ บอกว่าแสงเป็นอนุภาคครับ ที่เรียกว่าโฟตอน เขาก็เลยมองว่าในทางกลับกันงั้นอิเล็กตรอนที่เป็นอนุภาคเล็กๆเนี่ยก็น่าจะเป็นคลื่นได้เหมือนกัน เออ โอ้โห บอกคลื่นแสงเป็นโฟตอนงั้นอนุภาคอิเล็กตรอนก็น่าจะเป็นคลื่นได้เหมือนกันนะครับ เดอเบรยก็เลยเสนอว่าเอ๊ะอิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่เป็นวงกลมน่าจะเคลื่อนที่ในรูปแบบของคลื่นนิ่งครับ คือเป็นคลื่นแหละ แต่ว่าลูปของมันจะครบรอบกันพอดีครับ แล้วซ้อนทับกันแบบไม่หักล้างกัน เออ นะครับ เป็นคลื่นนิ่งครับ โคจรรอบนิวเคลียสนะครับ มันก็เลยอยู่แบบอย่างเงี้ยถาวรได้ครับ โดยที่หลุยส์เดอเบรยครับ ก็เอาสองสมการ คือ E เท่ากับ h nu ครับ กับ E เท่ากับ mc square ของไอน์สไตน์มารวมกันครับ ได้เป็น lambda เท่ากับ h ส่วน p p คือโมเมนตัมครับ หรือ m คูณ v นั่นเอง และ v ก็คือความเร็วของแสงครับ <laughs> สมการนี้จะทำให้เราหาความยาวคลื่นของอนุภาคใดๆก็ได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นอิเล็กตรอนหรือว่าแตงโมลูกหนึ่งก็ตามนะครับ แล้วก็ยังมีเรื่องของหลักความไม่แน่นอนของไฮเซนเบิร์กครับ ที่ว่าความไม่แน่นอนทางตำแหน่งครับ delta x คูณกับ delta p หรือความไม่แน่นอนทางโมเมนตัมเนี่ยจะต้องมีค่ามากกว่า h ส่วนสี่ พายเสมอ หรือพูดอีกอย่างหนึ่งว่าเราไม่สามารถระบุความเร็วและตำแหน่งที่ชัดเจนของอิเล็กตรอนพร้อมกันได้ครับ ถ้าตำแหน่งชัดความเร็วเราก็จะไม่รู้ว่ามันเท่าไหร่จริงๆนะครับ หรือถ้าความเร็วเรารู้แน่นอนว่าเท่านี้ เราจะไม่รู้ว่าตำแหน่งจริงๆมันคือตรงไหน
นั่นแสดงว่าเราต้องอาศัยสมการที่ เหนือชั้นกว่านี้ในการอธิบายความเป็นคลื่นของอิเล็กตรอนในอะตอมครับ จนกระทั่งชโรดิงเยอร์ครับ คิดค้น wave mechanics ขึ้นมาครับ ซึ่งตัวผลเฉลยของ wave mechanics เนี่ยมันก็คือโครงสร้างอะตอมแบบกลุ่มหมอกที่เรารู้จักกันดีครับ โดยบริเวณที่เขาแรงเงาเหมือนกลุ่มหมอกเนี่ยคือโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนในบริเวณนั้นๆครับ บริเวณที่แรงเงาเข้มก็คือโอกาสที่จะพบอิเล็กตรอนมีมาก แรงเงาบางๆก็คือเจอน้อย โดยที่บริเวณใกล้นิวเคลียสเนี่ยจะเจออิเล็กตรอนได้มากกว่าครับ บริเวณที่ห่างไกลนิวเคลียสออกไป ซึ่งมันนำไปสู่เรื่องของ orbital เอส พี ดี เอฟ orbital ที่เราเรียนกัน อันนี้ก็คือวิวัฒนาการของโครงสร้างอะตอมครับ